ยินดีต้อนรับสู่หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา หลักสูตรที่มุ่งสร้างบัณฑิตที่พร้อมตอบโจทย์เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า และระบบที่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนของโลกในอนาคต พร้อมจัดการเรียนการสอนใน สี่ พื้นที่ เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ตาก ในยุคที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า นักศึกษาของเราจะได้รับความรู้และทักษะการทำงานที่ล้ำสมัย ทางด้านการออกแบบ การบำรุงรักษา และการทดสอบระบบยานยนต์ไฟฟ้า หลักสูตรนี้เน้นการเรียนการสอนในรูปแบบของการปฏิบัติจริง นักศึกษาจะได้ลงมือทำในห้องปฏิบัติการที่มีอุปกรณ์ทันสมัย รวมถึงการฝึกงานในสถานประกอบการที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้า เรียนรู้เทคโนโลยีล่าสุดในการพัฒนาและออกแบบยานยนต์ไฟฟ้า ระบบการจัดการพลังงาน ระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้า รวมถึงการทดสอบและการควบคุมระบบต่างๆ เติมความรู้ ชาร์จทักษะ สู่อาชีพสายยานยนต์ไฟฟ้า พร้อมห้องปฏิบัติการบริการ และทดสอบยานยนต์ไฟฟ้า ชุดปฏิบัติการสาธิตยานยนต์ไฟฟ้า และระบบควบคุมรถยนต์ไฟฟ้า เครื่องวิเคราะห์สมรรถนะ ยานยนต์ไฮบริด และยานยนต์ไฟฟ้า เปิดเส้นทางสู่อาชีพ เทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตยานยนต์ไฟฟ้ากับเรา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา